สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมศาสนาโบราณนะครับ บริเวณปราสาทเมืองแขกนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลโคราชนะครับ บ้านเมืองเก่าอำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นโบราณสถานนะครับ ซึ่งสร้างสมัยขอม หรือว่าเขมรนะครับ ในพุทธศักราช 2515 นะครับ ประมาณศตวรรษที่ 15 นะครับ ครับก็อาจจะผุพังไปตามกาลเวลานะครับ น่าจะเป็นช่วงที่สมัยขอมเรืองอำนาจนะครับ จนมาถึงโคราชเนี่ยนะครับ สมัยขอมเรืองอำนาจนะครับ ก็มาดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ บรรยากาศเก่าๆ บางท่านอาจจะเคยเห็นหลายๆที่มาแล้วนะครับ แต่ว่าศิลปะก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าที่นี่อาจจะผุพังนะครับผุพังมากนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับสร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ ที่ดูครับว่าโอ้โหขนาดนี้นะครับนี่ครับ คนสมัยก่อนนะครับ ต้องมีฝีมือนะครับ แล้วก็ความอดทนเป็นอย่างมากนะครับ กว่าจะสร้างได้ขนาดนี้นะครับครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อายุก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักพันกว่าปีนะครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันครับตรงที่ถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็นน่าจะเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาบูชากันนะครับ สมัยก่อน ตรงนี้อาจจะเป็นสมัยก่อนผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ สถานที่เป็นสาธารณบูชานะครับ หรือว่าสถานที่มาทำพิธีอะไรนะครับ บางอย่างนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะเป็นวัดสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแท่นนะครับ ครับ แล้วก็จะมีคนมากราบไหว้บูชานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแท่น น่าจะเป็นที่ตั้งของศิวลึงนะครับ เพราะว่าศาสนาฮินดูนี่จะนับถือศิวลึงนะครับ สาธุ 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 ครับก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่น ลมเย็นสบายดีนะครับ ปูหลวนเองก็ไม่ค่อยได้มาเลยครับ เพราะว่าอยู่คนละฝั่งถนนกัน ครับสมัยก่อนนะครับ ถือว่าขอมนี่เรืองอำนาจมากนะครับ จนกระทั่ง มาถึงสมัยนี้ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้ตา <laughs>
จากไหน
นี่ อยู่นี่แหละ
ตรงไหนอยู่นี่
ฮะ อยู่หลังสีเกตนี่ <laughs> พอดีมาทำเกี่ยวกับสารคดีการท่องเที่ยว
ที่นี่รู้ประวัติไหม
รู้อยู่ <laughs> ตา
บรรยายได้ไหม
ได้อยู่ อธิบายได้อยู่
ลองบรรยายให้ฟังที
เดี๋ยวผม
เรื่องเป็นมายังไงเนี่ยบรรยาย
พูดในนี้แล้ว ผมพูดไปในนี้แล้ว ครับ <laughs> ก็อ่าน
ตาอยากรู้เดี๋ยวตรงนั้นน่ะไม่มีรายละเอียดนะ
อ๋อ เนี่ย ครับครับตา
เรื่องที่จริงมันอยู่ที่ตาทั้งหมด
โอ้ครับตาครับครับเอาตาลองเล่าดู
นะ มานั่งตรงนี้
ลองเล่าดู นี่ผมอยู่ตรงนี้แหละอยู่
เดี๋ยว
ผมก็คนสูงเนินนี่แหละครับ
ตาเป็นไกด์อยู่ตรงนี้เป็นประจำบรรยายทั้งภาษาไทยภาษา
อ๋อ เมื่อกี้มาไม่เห็นตา
บรรยายทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษภาษาลาวได้ทั้งหมด
โอ้ได้หมดเลยเนาะ
สอนธรรมะไม่แพ้พระวัดไหนอีกด้วยมาฟัง
<laughs> ครับตาครับ
แกรู้เนี่ยคือจะไม่มีรายละเอียดแต่ตาเข้าใจอย่างนั้นนะ
ครับผมเอาคร่าวๆตา เพราะว่ามันทำคลิปได้ไม่นาน แป๊บหนึ่งก็หมดแล้ว
ก็จำไว้ก็ได้นี่นะ
ครับครับตา
ถามว่าเรื่องทั้งหมดที่เขาสร้างปราสาททั่วไปแต่ถามว่าตาทำไมถึงรู้
นี่ เสียงเข้านี้ได้ตาเสียงเข้านี้
ทีนี้ปู่ย่าตาทวดของตานี่แหละเขาเป็นพราหมณ์มาก่อนเขาถ่ายทอดไว้ให้และอีกอย่างหนึ่งเจ้าของศาสนาก็มาณที่นี่บ่อยๆครั้งคนไหนเป็นศาสนาพราหมณ์
ครับ
จะถูกตาสัมภาษณ์ทุกคนว่าเรื่องราวตรงกับปู่ย่าตาทวดที่เล่าไว้ไหมมันก็ตรงกันเพราะฉะนั้นที่ไปที่มาแรกเริ่มเดิมทีก็คืองี้ทำไมเขาสร้างศาสนสถานทุกหลังไม่ว่าอยู่ในอินเดียพม่า
ครับ
ไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซียล้วนแล้วแต่ชาวบรามินฮินดูทั้งหมดเป็นผู้สร้างก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองผู้สร้างสร้างไว้เพื่ออะไรเหตุผลอะไรความสำคัญมันคืออะไรความสำคัญก็คือ
ครับ ครับ
สร้างถวายบูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเทพเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเองหรือว่าสร้างถวายปู่ย่าตายายตาทวดทั้งหลายเองหรือว่าสร้างไว้ทำศาสนกิจต่างๆนั่นเอง
อ่า อ่า ตายตา ครับ
ก่อนจะสร้างน่ะมันมีแรงดลบันดาลใจมาจากของสองสิ่งของสองสิ่งนั่นเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เหนือมหัศจรรย์เหนือคำบรรยายแกรู้จักศิวลึงก็โยนีไหม
รู้ครับรู้
ศิวลึงแปลว่าอวัยวะเพศของผู้ชายนั่นเองตรงกันข้ามโยนีเป็นอวัยวะเพศของผู้หญิงที่นี่อย่าลืมนะมนุษย์เราที่เกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาได้เองจากโพรงไม้ใต้ดินจากกระบอกไม้ไผ่ล้วนแต่เทพเจ้าสร้างให้เราเกิดมาด้วยกันทุกคนทั้งสิ้นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาถ้าไม่มีศิวลึงก็โยนีเราก็ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือว่าเทพเจ้าผู้สร้างมนุษย์ใครพ่อกับแม่เราเขามีศิวลึงก็โยนีเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทีนี้นะทุกประเทศที่ตากล่าวไปนั่นไม่ต้องไปมหาตาคนเดียวที่นี่จะครบวงจรครบจักรวาลทันทีว่าปราสาทแต่ละหลังนั้นทำหน้าที่กันเรื่องอะไรตรงนี้เรียกว่าปราสาทหินเมืองแขกทำสิ่งที่เป็นมงคลทุกอย่างเจริญมงคลทุกชนิดเช่นทำบุญทำทานทำพิธีกรรมทางศาสนาแต่งงานบวชพราหมณ์รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีหลายๆเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลจะไม่ทำปราสาทหลังนี้อาทินี้คอยจินตนาการตามตานะปราสาทหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือโดยเฉพาะมันมีชั้นนอกชั้นกลางชั้นในแต่ละจุดนั่นความหมายมันคืออะไรสำหรับเบตตะวันออกที่ชี้ไปนี้ในตั้งฐานศิวลึงแต่ศิวลึงไม่มีให้แกเห็นถูกขโมยลักไปก่อนที่จะบูรณะตรงกันข้ามเบตตะวันตกเนี่ยตั้งฐานโยนี
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ อ๋อ ครับครับ ครับครับ
โยนียังอยู่อวัยวะเพศของผู้หญิงยังอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนสองจุดนั่นนะสร้างไว้เพื่ออะไรเหตุผลอะไร
ครับ
ความสำคัญมันคืออะไรความสำคัญก็คือหน้าเทศกาลก็ได้ไม่ใช่หน้าเทศกาลก็ได้ไว้ให้คนทั่วไปมาสักการะบูชากราบไหว้หรือมาขอพรนั่นเองนั่นประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองผัวเมียคู่ไหนที่ไม่มีลูกอยากได้ลูกเนี่ยนะ
ครับ
<coughs> อยากได้ลูกถ้าผู้ชายมาต้องไปไหว้ฐานของผู้หญิงผู้หญิงมาต้องไปไหว้ฐานของผู้ชายนั่นถึงจะได้ลูกที่นี่ประเภทที่สามนะไม่ใช่ว่าแปลเป็นอวัยวะเพศอย่างเดียวเป็น
ไว้ฐาน อ๋อครับครับ
Godfather Godmother เทพเจ้าพ่อกับเทพเจ้าแม่และให้คนทั่วไปสักการะบูชาตลอดเวลาตลอด24
ครับ
ชั่วโมงไม่มีวันหยุดไม่มีวันขัดฤกษ์นั่นเอง
ก็โชคดีนะครับมาเจอตาวันนี้
ทีนี้เทวาลัยชั้นกลางเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่หลายเรื่องเป็นวังก็ได้ตำหนักก็ได้ที่ประทับก็ได้ทำเนียบก็ได้เป็นเรือนรับรองของอาคันตุกะทั้งในประเทศต่างประเทศก็ได้ที่ประชุมก็ได้หรือเป็นเรือนพักอเนกประสงค์คล้ายๆศาลาการเปรียญที่วัดบ้านเราก่อนทำกิจกรรมทุกเรื่องทุกคนจะต้องมาจอยนิ่งรวมตัวกันอยู่ตรงนี้แต่ก่อนก็เท่ากันก็คือบ้านรับแขกเองหรือเป็นที่สอนศาสนาก็ได้ปากถาธรรมด้วยก็ได้
ครับ อ๋อ ครับ
ก่อนถ้าชั้นในตรงประตูเรียกว่าโคคาปุระแปลว่าซุ้มประตูนั่นเองจะใช่
ครับ
receptor สองคนคือพนักงานคอยต้อนรับแขกจาก
โค คาปุระนี่คือโคราชโคราชเก่าเหรอ
แปลว่าซุ้ม นั่น ใช่โคราชเก่า
โคราชเก่าอ่า ครับ
พูดง่าย จะ จะมีใช้ receptor สองคน คือคอยต้อนรับแขกจากเรือนพักชั้นกลางเนี่ยคอยจ่ายดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยให้แขกแขกไปสักการะบูชาด้านในนั้น
ครับ
ที่สักการะบูชาด้านในนั้นแตกต่างกับด้านนอกดังนี้เฉพาะด้านในถึงหน้าเทศกาลโดยเฉพาะเขาถึงทำพิธีกรรมเจ้าใหญ่ในโตอยู่ที่ไหนก็มารวมตัวกันทั้งหมดทำเฉพาะหน้าเทศกาลเท่านั้นไม่ตลอด24 ชั่วโมงยังข้างนอกหรือว่าทำเป็นข้างเทมชานั่นเอง
ครับ ครับ
เทวาลัยชั้นในนี่ลักษณะมันจะเป็นมณฑปจะมีบันไดสามด้าน คือตะวันออกตะวันตกเป็นทางเดินออกทิศเหนือทางเดินเข้าโดยเฉพาะพร้อมทั้งประดิษฐานโยนีใหญ่ตรงนั้นตึงลึงใหญ่ตรงนั้นคือที่สักการะบูชาอยู่ตรงนั้น
อืมครับ
คนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเทพเจ้าเสร็จแล้วลงบันไดด้านตะวันตกก็วกไปออกประตูวันตกนั้นได้ออกประตูตะวันตกไปโน้นตรงกันข้ามคนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเทพเจ้าเสร็จแล้วลงบันไดด้านตะวันออก ก็วกมาออกประตูวันออกนี่และไปออกประตูวันออกไปโน้น ทีนี้ระเบียงโคดด้านตะวันตกนั่นเป็นฐานที่วลึงเล็กที่วลึงเล็กเป็นของพระโอรสก็ได้ของลูกเขยก็ได้ของลูกชายก็ได้ตรงกันข้ามระเบียงโคดด้านตะวันออก
อืมครับครับ อันบอลที่ผมไปกราบเมื่อกี้เนี่ยบอ ที่มีไอ้ผ้าลุ่งกันเนี่ย อ๋อ
ระเบียงโคดด้านตะวันออกเป็นฐานโยนีเล็กโยนีเล็กเป็นของพระธิดาก็ได้ของ